ฮัลโหล ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยเนาะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกมเศรษฐีนั่นเอง ซึ่งฉันขอเกริ่นก่อนเลยว่า คือฉันเนี่ยค่อนข้างที่จะหายหน้าหายตาจากเกมเศรษฐีเนาะ เพราะว่าเบื่อมาก แต่เนื่องจากว่าฉันเห็นว่าอีเวนต์ล่าสุดเนี่ยออโรราเนี่ยได้กลับมาให้ตามหาอีกครั้ง ฉันก็เลยโออยากจะลองเอาออโรราเนี่ยมาเล่นในยุคปัจจุบันว่า น้องเนี่ยยังจะเล่นไหวอยู่หรือเปล่าเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูเซตจี้เครื่องรางก่อนที่เราจะไปลงสนามกันเลยนะนี่เซตของเรา โอ้ยภารกิจแจ้งเตือน ก็จะมีหมวกโล่ซูเปอร์ ไมกุหลาบก่อนไฟฟ้า super dimension แล้วก็แปนผู้พิทักษ์น้ำแข็งเนาะ เอาล่ะ ถ้าอยากรู้ว่าในเกมจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเลยดีกว่า เอาล่ะทุกคนก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เข้าสู่เกมแรกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ซึ่งเราเนี่ยก็ได้ทอยเป็นคนที่สอง ตัวละครที่เราเจอก็เป็น อ๋อ ผีเสื้อสมุทรที่ใส่ skin จูนี่ อ่า เราไม่ต้องกลัวเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีอำนาจอะไรมาทำเราได้มากขนาดนั้นหรอกแก
Double หก
โอเค เขาก็ได้ทอยหกเป็นเรียบร้อย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า สาดสเปรย์อะไรหนึ่งกลุ่ม
Double สอง
ให้เขาทอยไปก่อนเนาะทุกคน เพราะว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
เราเนี่ยสามารถปิดเกมเขาได้อยู่ละ อืม ฉันว่าฉันน่าจะปิดเขาได้ เนาะ อ่า อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผีเสื้อตัวนี้เขาไม่ใช่ร่างเทพีสงกรานต์เนาะเขาไม่มีอะไรที่จะมาสลายเมืองเราตอนที่ตกเมืองเราได้ เราก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลย
Double สอง
อ่าเขาทอยเบิ้ลเข้ากรุ๊ปไปละ
พักก่อนนะ
หุยมีรูนทอยต่อแสดงว่าเขาเป็นตำนานคอร์สเหรอเนี่ย อ๋อใช่เป็นตำนานคอร์สจริงด้วย อ่ะ เราก็รอให้เขาทอยไปก่อนนะ
ห้า
อ่า ทอยห้าเนาะ โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
เราก็รอเขาทอยเสร็จนานจริงๆเลย เฮ้ย ได้กลับมาเล่นเกมเศรษฐีทั้งสิ อ้าว เดี๋ยวนะ เขา auto ไปแล้วเหรอปะโท auto ทำไมอะกลับมาเล่นด้วยกันก่อนดี
Double สิบ
อย่าหนีเขาดิ
ตกพื้นที่พิเศษ
อย่าหนีเขาตัวเอง ไม่เป็นไรนะ ทอยไปก่อนอะ แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คเรียกเขามาเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ต้องไปสนใจละ ไม่รักกันแล้วละสิ ถึงได้หนีหน้ากันแบบนี้มาเนี่ย อ่า เขามีเกราะสองชั้นเนาะ เราก็เชิญ แล้วเราก็กระโดดไปเลยแล้วกันเนี่ย เขาไม่มีเนรเทศ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อัญเชิญน้ำแข็งอีกรอบนึง นี่ล่ะ ความโหดของออโรราที่มันยังคงอยู่ คือมันอัญเชิญน้ำแข็งได้โหดมาก แล้วไหนจะขโมยมาเบิ้ลตกวังน้ำแข็งอีกอะ โคตรโหดอะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยระบบมันให้กู้แล้วเนาะ
เย้
โอเค แต่ว่าเขาในเงินไม่พอจ่ายนะ เขาก็เลยต้องล้มไปนะจ๊ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักสองสามเกมดีกว่า เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้าสู่เกมที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ซึ่งตัวละครที่เราเจอเนี่ยก็จะเป็นเออ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โห พี่พระอภัยมณีเหรอไม่ได้เจอนานเลย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เราได้ทอยเป็นคนที่สองส่วนจี้เครื่องรางเขาเนี่ยโอ้โหนี่มันยุคพระอภัยมณีเลยนี่ นี่มันคือจี้เครื่องรางยุคพระอภัยมณีเลยเป็นผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นใหม่หรือเปล่าเนี่ย เนาะเพราะว่าดูจี้เครื่องรางออก
Double สิบสอง
โอ้แล้วก็แถมเป็นตัวละครที่แบบเก่าแล้วด้วย
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเคเดี๋ยวเราซูมจอแป๊บ อ่า เขาก็ทอยสิบสองไปเนาะแล้วก็เสกเมืองมาลายหนึ่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
ซึ่งเราไม่ต้องกลัวเขาเลย คือพระอภัยมณีมันเป็นตัวที่เก่าแล้วเนาะแล้วก็ถ้าเป็นตำนานพระอภัยมณีธรรมดาไม่ใช่ร่าง edition เนี่ยมันจะไม่มีการขโมย marble นะซึ่งมันเล่นยากมาแต่ไหนแต่ไรแหละพระอภัยมณีอ่ะเออมันไม่มีพวกป้องกันเนาะ
สอง
นอกจากจะอยู่ในคอร์สถ้าใครทันยุคนั้นนะนะเออ
Double สอง
เขาก็ทอยจน
พักก่อนนะ
นี่เขาเบิ้ลจนเข้าคุกแล้วเรายังพูดไม่หยุดเลย มาทอยสิบสองไปเลย เราปิดเกมเขาได้แน่นอนเราไม่ต้องกลัวเลยเรามีเกาะจุดสตาร์ทเนี่ย
สิบสอง
เอ้า
ตาฉันแล้ว
มันอัญเชิญด้วยเหรออ๋อไม่อัญเชิญใช่ไหม อ๋อเขาอัญเชิญตัวเขาไปคนเดียว ทอยหน้าหลังเราติดเพราะฉะนั้น ทอยสิบสองต่อไปเนาะ
สิบสอง
เขามีในประเทศเราไม่ต้องมาสนใจเพราะว่าเราไม่ได้ต้องกลัวอยู่ละ
พื้นที่พิเศษ
อ่ะใช้ skill สร้างบ้าน โอเค โอ้ยถูกที่ซะด้วยเอาล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันบอกเลยว่า turn เดียวเนี่ยเราก็สามารถปิดเกมพระอภัยมณีได้แน่นอนร้อยเปอร์ มาอัญเชิญเขาลงวังน้ำแข็ง
ตาฉันแล้ว
อ้าวอ๋อเขายังมีกรอบป้องกันอะไรอีกเหรอ เขายังไม่ตายอีกเหรอคะ ตายยากจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จัดให้
เก้า ตกพื้นที่พิเศษ
แม่มาแล้ว นี่ โอเค มาคิดว่าจะรอดจากฉันเหรอพระอภัยฝันไปเถอะ เอาการ์ดนางฟ้ามาสิใช้มา เออเขาใช้มาละซึ่งเราไม่ต้องกลัวนะทุกคนนี่อัญเชิญวังน้ำแข็งแล้วถ้าเขายังไม่ตายเนี่ยเขาก็เจอบัตรเชิญอีกการโจมตีสี่รอบใน turn เดียวอ่ะสี่ห้ารอบอ่ะ โอ้ยังจะกู้อีกเหรอ
ยอด
โอ้กู้ทำไม นี่ชนะเลยเห็นไหมแก
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือเจอตัวที่มันไม่ได้น่ากลัวเวอร์วังขนาดนั้นแล้วได้ทอยคนสองก็ชนะได้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักเกมหนึ่งดีกว่าไปกันเลย เอาล่ะทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้ศึกเดือดมาแล้วนะเพราะว่าเราได้เจอเป็นออโรล่าเหมือนกันและได้ทอยคนสองด้วยโอ้โหแล้วเซตจี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เซตจี้ว่าวังอลังการงานสร้างมากแล้วมี buff อีก กูตายแน่เลยโอ้ยทุกคนทำอะไรดี อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อเอ้า จะทอยสิบสองไปทอยสองเฉยโอ้ย
สอง
เออทุกคนมันกำหนดมาให้แพ้แล้วแหละ
เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว
เกมเนี้ยมันกำหนดมาให้ฉันแพ้ละ เราก็ทอยสิบสองไปเลยนะทอยอย่างโอ้โห โอ้โหออกเก้า
เสี่ยงดวง
มันมันจงใจเกมมันจงใจจะให้ฉันแพ้ สร้างเมืองไปก่อนนะทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างเมืองไปอย่างสิ้นหวัง อัญเชิญวังก่อน โอ้โห เราไม่รอดอยู่แล้วว่าเนี่ยเขาทอยสิบมาแล้วเนี่ยคือคือเขาสร้างเมืองเขาก็จบละ
Double สิบ
เฮ้ยยังวะ เฮ้ย
สี่
เฮ้ยเขาพลาด
เสี่ยงดวงตาฉันแล้ว
เฮ้ยเขาพลาดเองนะ นี่ฉันไม่ได้ไปจับมือเขาทอยเต๋านะเออทอยสิบสองไปเลย ขอเบิ้ลได้ไหม
สิบ
โหแล้วไม่เบิ้ลวะไอ้เวรเอ้ยไม่เบิ้ล โอเคไม่เป็นไร
พื้นที่พิเศษ
มาที่แท่นวิเศษแล้วก็ สร้างบ้านได้หมดเลย อุ้ยอุ้ยถูกที่มากเราเราพลิกเกมเราพลิกเกม
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้เขาทอยพลาดเองนะทั้งๆที่เขาเนี่ยปิดเกมฉันได้มาโดนฉันปิดเกมกลับเลยจ้ะเพราะการอัญเชิญเขาเนี่ยไม่ติด อ่าขโมยมาเบิ้ลแล้ว เราต้องรีบปิดเราต้องปิดให้ได้ใน turn นี้นะถ้าเรา ไม่ปิดเขาเนี่ย turn ต่อไปเราตายแน่ๆอ่ะเขากู้ละ
ยอด
อุ้ยล้มเลย โอ้ยพลิกเกมอย่างปาฏิหาริย์มาก
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
คือคิดว่าจะตายแล้วเนี่ยเมื่อกี้คิดว่าจะแพ้แล้วนะเนี่ย เอาล่ะก็เป็นยังไงกันบ้างทุกคนกับการเล่นออโรราในวันนี้สนุกกันไหมชอบกันเปล่าคือออโรราเนี่ยฉันมองว่ามันก็เป็นตัวที่ค่อนข้างยังเก่งอยู่นะแล้วก็เจอตัวโหดเนี่ยก็ยังพอได้อยู่เออมันก็ยังแบบถูๆไถๆไปได้แล้วถ้าจี้เครื่องรางแน่นคอสแน่นเนี่ยน้องก็ยังเก่งมากๆนะในสายตาฉันยังเล่นได้อีกยาวนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฉันด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ